เมื่อกลุ่มโจรสลัดที่ใหญ่ที่สุดในเดลต้ากลับฐาน จะสามารถกดดันได้มากแค่ไหน กำลังช่วยคนอยู่ แต่ปีศาจก็มาถึงแล้ว กลัวจนร้องไห้หรือยังจ๊ะที่รัก ให้เวลาฉัน3 นาที สอนให้คุณล้างบางเขื่อน รอบนี้เราจะรับผิดชอบตำแหน่ง 8.1 ตำแหน่งหนึ่งของอาคารด้านทิศตะวันออก พวกเขาเหมือนปลาที่รออยู่ในเขียงของเราแล้ว เมื่อเข้าตำแหน่งหนึ่งของอาคารด้านทิศตะวันออก เราจะโดดลงอาคารบริหารทันที เขื่อนขาของราชาพวกแกหักแล้ว เมื่อพวกเรา3คนมาถึงใต้อาคารบริหาร นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าโจรสลัดในเขื่อนกำลังจะออกโจมตี มีคนแอบเล่นนกอยู่ในอาคาร ถึงตาของเราแล้ว มาเลยมาเลย ทิ้งสมองและความคิดไปเลย ได้ยินเสียงฝีเท้าก็บุก เราไม่ต้องการการตกแต่งที่หรูหรา ที่เราต้องการคือการกวาดล้างการบดขยี้เขื่อน แค่ได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆ พวกเรา3คนจะบุกเข้าไปทันที เชี่ยเขื่อนดูสิว่าใครเจ๋งกว่ากันเชี่ย3คนไม่พอ แค่2คนนี้ การล่มสลายของตำแหน่งหนึ่งอาคารทิศตะวันออก ไม่สามารถเติมเต็มความกระหายในการสังหารของเราได้เลย มีคำกล่าวไว้ว่า ยืนสูงมองได้ไกล ตาซ้ายมองโถงกลาง ตาขวามองค่ายทหาร ไม่ว่าจะมีใครอยู่ตรงไหน เราก็จะไปฆ่า จะต้องทำให้ที่นี่ไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ เห็นคนแล้วพวกเขาจะหนีไม่ได้แล้วใช่ไหม ไปหาอาวุธที่นี่ก่อน อย่าทำให้เหยื่อตกใจก่อนเวลาอันควร มอบทุกอย่างที่ถึงตายให้พวกเขา ดูเหมือนว่าทหารเขื่อนจะกลับมาแล้ว กำลังจะออกโจมตีพอดีว่าทีมนี้อยู่ในเส้นทางที่เราจะอพยพ หลังจากจัดการทีมนี้แล้วเราจะไปต่อ หลังจากจัดการทีมนี้เสร็จก็ถึงเวลาดันแล้ว เรเดียว หัวอีกแล้ว คาดว่าเพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของพวกเขาก็ไม่กล้าออกมาแล้ว เราจะไปกวาดล้างที่ต่อไป รอบนี้ยังไม่ได้เข้าเลย เข้าเกมแล้วรีบไปหยิบปืน จำไว้ว่าสโลแกนของเราคือทำให้ที่นี่ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่โถงกลางเราก็จะบุกเข้าไป ถ้าไม้ตายของพวกเรา3คนพร้อมแล้ว มาเลย ลุยเลยลุยเลย ถามพวกเขาสิ การปะทะที่ดุเดือด คุณได้ยินความสิ้นหวังของพวกเขาไหม ยังดูอยู่เหรอ เด็กน้อยกำลังจะไปเก็บเธอแล้ว หลังจากจัดการทีมที่โถงกลางแล้ว เราจะเข้าไปในอาคารและจะไม่กลัวถูกซุ่มโจมตีอีกต่อไป การต่อสู้ภายในดูเหมือนจะดุเดือด คาดว่าตำแหน่งหนึ่งของอาคารด้านทิศตะวันออกกำลังต่อสู้อยู่ มาเร็ว มาแรง ไม่เป็นไรพวกเราสองคนจะไปก่อน โอเค การต่อสู้ภายในน่าจะใกล้จบแล้ว มาเลย ท่อ น้ำ ฉันได้ยินที่คุณพูดว่าอะไรนะ คือส่วนเนนกกลางวัน ฮ่าฮ่าฮ่ากำลังช่วยกำลังช่วยกำลังช่วย ไม่มีใครใจร้ายเท่าปือ เพื่อความปลอดภัยเราจะหาคนต่อไป โอ้โห ไม่มีใครแล้ว สายเกินไป เขาหันหน้าไปทางคุณ ถ้าไม่เจอใครก็จะยืนสูงมองได้ไกลต่อไป โรงงานปูนมีเสียงปืนดังขึ้นเมื่อกี้ คาดว่าสองทีมสุดท้ายอยู่ที่นั่น ไม่มีลังเลแม้แต่น้อยบุกเข้าไปทันที ไปจัดการพวกเขาแล้วก็อพยพ จบงานไปเลย เชี่ย เอาลงไม่ได้ สังเกตรายละเอียดพวกเขาต่อสู้เสร็จนานแล้ว พวกเขามีแค่สองทาง ไม่มาอาคารบริหารก็ไปที่ชายหาด ตั้งใจฟังสังเกตให้ดี อย่าพลาดทุกรายละเอียด เฮ้ น้องชายมาเร็วๆอยู่ข้างหน้า ไปทางนี้ 4 ล้าน ใช่ชื่อเสียงของฉันยังคงอยู่ เพิ่งเห็นสองคนอีกคนหนึ่งระวังการเล็ง บาเขื่อน 5 นาที นี่คือ AK 3 กระบอกพลังของน็อกในเขื่อน